ครับวันนี้เราก็จะมารื้อ วิทยุเดิมของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที กันครับผม ลูกค้าเอามาติดตั้งวิทยุ อันนี้เป็น วิทยุเดิมครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่เป็น ระบบวิทยุ Android ใส่จอ Android เก้า นิ้วครับผม ของตรงรุ่น Ford เอ็กซ์ แอล ที ครับผม เป็นของ Sirocco ค่ายเดียวกับของ Aqua Acoustic ครับผม ก็ สายก็ไม่ต้องไปตัดต่อครับผม ก็จะมีสายสำเร็จรูปมาเลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่อง control พวงมาลัยครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อป แล้วก็จะมี แผ่นยึดด้านหลัง แล้วก็สาย ยู เอส บี สายต่างๆนานาเดี๋ยวเราไปไล่หากันครับผม แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรื้อวิทยุกันเลยครับผม กับ Ford เอ็กซ์ แอล ที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็ติดตั้งจอของ Ford Ranger เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ใส่ซับบ๊อก ใต้เบาะเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ ถือว่าสวยงามและก็หล่อเลยครับผมกับจอ Android เก้า นิ้ว ระบบไฟมาก็ติดปกติครับผม ไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวา ไฟมาร์กติดนะครับผม อ่า เปิดระบบแอร์ มาตอนนี้ก็คือทำงานแล้วครับผม อันนี้เปิดเร่งเร่งระบบพัดลม ไม่มีปัญหาอะไร ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผม กับขนาดจอ เก้า นิ้วของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ครับผม ก็เดี๋ยว คันนี้ก็มีติดกล้องหลัง เพิ่มเติมครับผม ตอนนี้เราเปิดระบบ YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเหยียบคลัตช์แล้วจะเข้าเกียร์ถอยหลัง อ่า เข้าเกียร์ถอยหลังครับผม แวบมาแล้วครับผมเส้นถอยหลัง แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้กลับมุมกล้องครับผม ก็เลยจะเห็น หก สี่ สี่ กลับหัวครับผม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับหัวกล้องให้ครับผม ก็ชิ้นส่วนทั้งหมดก็ประกอบเข้าที่เข้ารอย ไม่มีส่วนขาดไม่มีส่วนเกิน เข้าที่หมดครับผม ช่ององค์ช่องแอร์ ชุดวิทยุ แอร์ฝั่งซ้ายแล้วก็ชิ้นงานเซตนี้ก็โอเคถือว่าสมบูรณ์ แล้วก็ตอนนี้ก็ต่อ ซับบ๊อก เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะปลด ปลดเกียร์ครับผม ปลดเกียร์ว่างปุ๊บ มันก็จะกลับมาเล่นในระบบ YouTube เหมือนเดิม อ่า โอเค ถือว่า งานประสบความสำเร็จครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ เอสซ่า พาเพลินด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป หลายๆคลิปให้ดูครับผม อันนี้ก็เราก็จะทำเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับเครื่องเสียงงานกระจุกกระจิก ชีวิตประจำวัน ก็ชีวิตประจำวันก็คือขับรถสิบล้อแหละครับผม อันนี้ก็คืองานจ็อบงานเสริมงานอดิเรก เราอาจจะทำไม่เต็มประสิทธิภาพก็อย่าว่ากันเด้อ ขอเวลาหน่อย แต่ก็พยายามเคลียร์งานให้ทั้งหมดครับผม รอเลย อ่ะ เข้าเกียร์ถอยหลังอีกทีหมั่นไส้ พร้อมส่งงาน แวบ มา โอเค เส้นมา แสดงว่ากล้องโอเคนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งรถให้ลูกค้าเลยแล้วกัน ครับผม ยังไงที่มาอุดหนุนผมก็ขอบพระคุณครับที่ไว้ใจเอสซ่าพาเพลิน ขอบคุณลูกค้าดีๆหลายๆท่านด้วยครับผม ที่รออยู่ยังไงก็เดี๋ยวจะไปจัดการให้ทั้งหมดครับผม อ่า เดี๋ยวเราปลดเกียร์ว่าง พร้อมส่งแล้วครับผม โอเคนะครับ งานทริปนี้ก็ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ก็สมบูรณ์แบบกับจอ Android เก้า นิ้วของ s i l a c o อ่า โอเค วันนี้เราก็พร้อมจะส่งรถลูกค้าแล้ว เดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมาครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะปรับแต่งกันอีกเล็กน้อย ก็ยังไงก็ฝากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่มาอุดหนุนกับทาง ทางช่างเอส <laughs> ไม่ได้เป็นร้านครับผม อยู่ในป่าในดง ก็ลูกค้าไว้วางใจก็มาให้ติดตั้งครับผม แล้วก็ เดี๋ยวส่งคันนี้เสร็จก็จะมี Fortuner มาจอดรอใส่จอ แอนดรอย เก้า นิ้วเหมือนกันครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ก็ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงด้วยชีวิตประจำวันก็คือขับรถ สิบล้อส่งสินค้าตามกรุงเทพและปริมณฑลครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ จบงานแล้วครับผม บ๊ายบายครับ
Ooh, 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 ooh.